อะไรอีกอะ
โอ้โห เปิดมา สองสาม วันนะคะสำหรับโปรหมวกกันน็อกนะคะ ใบละพันลูกค้าเริ่มแหว่งไปบ้างแล้วนะคะ ใครชอบใบไหนแคปแล้ววงค่ะ ทักหาน้องแอดมินสอบถามไซส์กับน้องแอดมินได้เลย หมวกกันน็อกใหม่ทุกใบนะคะมอกไทยทุกใบนะคะ ไม่มีงานจีนนะ ของที่หนูเอามาเซลใบละ หนึ่งพัน บาท ราคาเต็มคือพันกว่านะลูกค้าจ๋า ให้ดูกันชัดๆเลยเฮ้ยดูตอนกลางคืนแม่งโคตรชัดโคตรสวยเลย มีทั้งเงา มีทั้งด้านสีแดงสีดำนะคะ ลูกค้าสีทองก็มีอ่ะนี่นะคะผมใครที่สนใจหมวกกันน็อกใบละพันนะคะ ลูกค้าแคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลยสำหรับในเต็นท์นี้นะ ให้น้องเช็คสีเช็คไซส์นะคะ เพราะมันจะไม่มีเติมแล้ว เท่าไหร่เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ หมวกกันน็อกใบละพันลูกค้า ตัวนี้งานอย่างดีมอกไทยนวมด้านในถอดซักได้นะคะ ลูกค้าจ๋ามาแล้วก็มีของเด็กด้วย ของเด็กนะ เปิดเทอมพฤษภาไปโรงเรียนนะจ๊ะใบละร้อยยี่สิบบาท สวยๆราคาเดียวเลยร้อยกว่าบาทค่ะพี่ขานะคะ ไอ้มดแดงมีค่ะนะคะเขาขายกัน สามสี่ร้อยหนูขาย สองร้อยห้าสิบ บาทพอนะคะ ลูกค้าเกือบขาดเลยบอกเลยราคานี้ปกติซื้อ สี่ร้อย กว่า วันนี้ สองร้อยห้าสิบ ราคาทุนต้องที่นี่นะคะ แล้วก็นี่เลยหมวกกันน็อกผู้ใหญ่นะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นทรงวินเทจครึ่งใบ วันนี้เอาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทพอค่ะลูกค้า
โหโคตรถูกเลย
ใช่โคตรถูกอันนี้ใบละสามร้อยแปดสิบ
สี่ห้าร้อย
นะนะคะ หน้าร้านนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ใครจะเอาไปใส่เล่นสงกรานต์ตำรวจจับนะคะ บอกก่อนนะสงกรานต์นี้เอาไปเลยค่ะ ใครยังไม่มีหมวกหมวกหลอกนะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ มีเลือกมีลายให้เลือกมากกว่านี้นะสำหรับหมวกวินเทจอันนี้มาได้เลยเซลล์ให้นะคะอ่ะโอเค หมวกกันน็อกใครสนใจใบไหนแคปรูปทักหาน้องแอดมินหรือว่าจะมาลองหน้าร้านรีบมานะคะ เล็งใบไหนไว้นะคะ ดูใบไหนไว้นะคะ ลูกค้ามาดูไซส์ที่ร้าน ทักหาน้องแอดมินให้เช็คไซส์ได้เลย จะบอกว่าถ้าพลาดราคานี้หมดแล้วหมดเลยจ่ายแพงกว่าเดิมนะพี่ๆนะ แคปรูปมาได้เลยค่ะ